勘違いされちゃったっていいよ。君とならなんて思ってたって言わないけどね。近づく空の香りを隣で感じていたいの。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ และวันนี้ผมก็จะมารีวิวถังป๊อปคอร์นจากหนังเรื่อง Jurassic World Dominion นั่นเอง สำหรับเจ้าถังป๊อปคอร์นอันนี้นะครับ ก็จะมาจากชุดของทางเมเจอร์นะครับผม ซึ่งรอบนี้ก็มีให้เลือกหลายชุดเลยนะครับ แต่นี่ผมสั่งออนไลน์มานะ ไม่ได้ไปซื้อหน้าโรง ก็จะไม่ได้ตัวแก้วน้ำมานะครับผม โอเค นั้นเราไม่รอช้ามาดูในส่วนของแพ็กเกจกันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของตัวแพ็กเกจก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นแบบซองพลาสติกใสสีขาวนะ ด้านนี้มันจะมีเขียนรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับ อ่า เราก็จะเห็นตัวสินค้าด้านในเลยนะครับ เพราะมันเป็นแพ็คใส ส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะมีตัวโลโก้ Jurassic World Dominion นะครับ แบบเป็นสีดำนะ นี่แล้วก็บอกว่า Only in Cinema นะครับ เฉพาะในโรงภาพยนตร์นะครับผม แล้วก็ Major Cineplex นะครับ นี่ ก็คือเป็นของ Major นั่นเอง นั้นเดี๋ยวเราไปแกะออกจากซองพลาสติกใสกันเลยดีกว่านะครับ นี่มาแล้วนะครับ กับถังป๊อปคอร์น bucket ไข่นะครับผม ตัวนี้นี่ทำออกมาได้แบบสวยงามมากเลยนะครับ นี่รายละเอียดด้านหน้า เราก็จะเห็นเป็นตัวไดโนเสาร์นะครับโผล่มาจากไข่ที่กำลังแตกออกมาด้วยนะครับผม เนี่ยมีมือโผล่มาโอ้ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับ แล้วก็ไดโนเสาร์ตัวนี้ก็น่าจะคาดว่าเป็น raptor นะครับผม นี่ก็เป็นไข่ของ raptor นะครับ แต่ว่าเล็บเป็นสีขาวนะ นี่เดี๋ยวมาดูรายละเอียดหน้าไดโนเสาร์ใกล้ๆกัน นี่คือ detail ทำดีมากนะครับผม คือสวยจริงๆ ตัวมือนี่เป็นแบบเหมือนเป็น soft ด้วยนะเนี่ยนิ่มๆนะครับ มือนิ่มนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีโลโก้ Jurassic World ภาคล่าสุดนะครับ Jurassic World Dominion Only in Cinema นะครับผม ตัวฐานเป็นสีดำนะ สวยงามมาก นี่ด้านหน้า ด้านข้างนะครับ อีกด้านหนึ่ง และด้านหลังนะครับ วันนี้ด้านหลังมีป้ายเตือนด้วย มีป้ายเตือนด้วยว่าระวังไข่แตกนะ นี่ระวังแตกนะครับ ถือด้วยความระมัดระวัง อันนี้เป็นแบบเป็นสกรีนลงไปเลยนะ ไม่ใช่สติกเกอร์แปะนะครับ เป็นลายสกรีนเลย นี่ตรงนี้ก็มีสัญลักษณ์ Major Cineplex นะครับ คือ detail มันสวยงามมากเลยนะ ดูดิ เนี่ย มันมีแบบเป็น texture เป็นลายแบบ มีลงสีให้มันเลอะเหมือนแบบเป็นไข่เลอะดินนะครับ คือสวยงามจริงๆ นี่ด้านล่าง ด้านล่างก็เป็นรายละเอียดอะไรต่างๆนะ สวยมาก มาเปิดดูด้านในกันนะครับ นี่ ด้านในก็เป็นสีขาวล้วนนะครับผม สวยงามครับ ปิดลงไป ปุ่ม สวยจริงนะ ก็เอาไปตั้งโชว์ได้สวยงามเลยนะครับอ่ะแล้วก็ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้าถังเนี้ยก็คือการเรืองแสงนั่นเอง นั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนเรืองแสงกันเลยนะครับ นี่มาแล้วนะครับผม กับถังไข่เรืองแสงนะครับ โอ้โห สวยงามมากเลยนะ คือเรืองแสงในที่มืดแบบ คือสวยจริงนะครับผม ของจริงมันแบบมันเห็นชัดกว่าในกล้องนะ ข้างในมันเรืองแสงนี่เป็นไง ข้างในแบบ คือของจริงอะเห็นเป็นสีแบบนี้เลยสีเขียวเลยนะครับ คือเรืองแสงสวยมากเลยนะครับผม เนี่ย แต่พอปล่อยไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มมืดนะครับ เพราะว่ามันเป็นวัตถุแบบดูดแสงนะ พอไม่มีแสงแล้วมันก็ไม่เรืองแสงนะครับ มันเก็บแสงได้แค่แป๊บเดียวนะครับผม คือถ้าเราอยากให้มันสว่างเนี่ยเราก็ต้องเอาไฟแบบไฟมาส่องอะนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดไฟให้ดูนะครับ นี่ แล้วก็ปิดไฟนะ ปาบ โอ้โห สวยงามมากนะครับผม โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบๆของเจ้าถังไข่ใบนี้กันเลยดีกว่านะครับผม ไปกันเลย ครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวถังป๊อปคอร์นไข่ไดโนเสาร์จากหนังเรื่อง Jurassic World Dominion นะครับ ตัวนี้ก็ทำออกมาได้แบบสวยงามมากๆเลยนะครับผม ใครที่เป็นแฟนไดโนเสาร์เนี่ยหรือเป็นแฟน Jurassic World นะครับ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะกับถังป๊อปคอร์นชิ้นนี้ ทำออกมาได้แบบสวยงามน่าสะสมมากนะครับ แล้วลูกเล่นเรืองแสงนี่แบบคือเจ๋งมากนะครับผม และในตอนนี้นะครับสำหรับหนังเรื่อง Jurassic World Dominion เนี่ยก็ฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผม เป็นการปิดไตรภาคของ Jurassic World แล้วนะครับ โอเคครับ นั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย